ณทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ ณกาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทเวเนเต ทากาโรสีสกยมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเต ปัจจะพุทธานะมามิหัง ณบ้านเขาวังหลอด อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับ ซึ่งจากตำนานเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ณที่นี้ ได้บอกเล่าต่อๆกันมาว่า บริเวณเขาลูกนี้มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ซึ่งปิดไว้เป็นเวลามาช้านาน ถ้ำนี้จะเป็นทางที่จะไปยังเมืองลับแล ดินแดนบังบด ดินแดนแห่งอาถรรพ์ อีกทั้งยังมีท่านปู่พญามุจลินนาคราช และท่านปู่ชีปะขาว คอยเฝ้าปกปักรักษาสถานที่นี้ และด้วยการนี้ท่านพระครูมงคลเทพหลวงพ่ออมร เจ้าคณะอำเภอตาคลี ประธานที่พักสงฆ์ป่าวังโพนิมิตร และศรัทธาญาติโยมจึงเห็นสมควรในการจัดสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ เพื่อประดิษฐานณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา สืบต่อพระพุทธศาสนา อีกทั้งก็เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมจะได้มากราบสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยไม่ต้องเดินทางไกล และที่สำคัญยังจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแก่ปวงเทพเทวา ท่านปู่พญามุจรินนาคราช และชาวเมืองลับแลที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ทางโครงการเสบียงบุญเพื่อพระนิพพาน จึงขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนญาติธรรมทั้งหลาย ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน โดยท่านสามารถติดต่อได้ที่พระเพชรสว่างโชติช่วง เจ้าสำนักสถานพำนักสงฆ์ป่าวังโพนิมิตร หรือจะร่วมบุญโดยการโอนปัจจัยตามกำลังศรัทธาก็ได้ ดังรายละเอียดที่ให้ไว้นี้ ขอโมทนาสาธุแด่กัลยาณมิตรธรรมทุกท่าน ขอความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ จงบังเกิดแก่ทุกท่านสมดังปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ สาธุ สาธุ